ครับผมสวัสดีครับส.ศิริแทรกเตอร์กาฬสินธุ์ครับผม สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ 28 ตุลา 2563 นะครับ วันนี้ ก็ได้มีรถไถแทรกเตอร์ เป็นรุ่นคูโบต้า L3408 มานำเสนอนะครับผม สำหรับวันนี้เดิมๆทั้งลำเลยครับผม สวยมากครับคันนี้รถจดทะเบียนปี 51 นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ ก็มาดูรถหรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0982281808 ครับผม สำหรับรถคันนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 185,000 บาทนะครับ ถ้าใครมองหารถสวยสภาพเดิมโรงงาน เครื่องแน่นๆเกียร์แน่นๆไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้เดิมเดิมทุกจุดครับผมก็คือเครื่องไม่เคยแกะนะครับ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติครับผม ขับเคลื่อน4ล้อนะครับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถสวยๆ สภาพพร้อมใช้งาน ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ยางสวยๆทั้ง4เส้นนะครับเป็นรถไล่ 100% ครับผม เล่มพร้อมชุดโอนนะครับมาดูส่วนท้ายครับผมเป็นรถไล่แท้ครับผม นี่ครับผมสวยๆไม่มีสนิมไม่มีคราบน้ำนะครับ ดูรอบๆคันกันก่อนนะครับผม ยางสวยนะครับ กระทะเดิมๆโรงงานครับผมยังไม่ได้ทำสีไม่ได้อะไรนะครับเป็นรถไล่ครับผม แถมเบรกถ่วงล้อให้อีกนะครับผมคันนี้ก็คือพร้อมใช้งานนะครับ ยางหน้าสวยๆยางหลังสวยๆครับผม เดิมๆโรงงานครับ ไม่มีผุนะครับรถคันนี้ไม่มีผุก็คือ คุณภาพนี่บอกได้การันตีเลยครับว่าใครมองหาราคานี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สวยจริงๆครับผม ก็ ราคาสมกับรถจริงๆครับคันนี้ก็คือ การันตีครับลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนครับการันตีให้เลยครับผม ถ้าลูกค้าหารถ สภาพพร้อมใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมคันนี้ก็คือ เดิมจริงๆเดิมโรงงานทุกจุดเลยครับผม เครื่องไม่เคยแกะนะครับเครื่องไม่เคยแกะเดิมๆโรงงานครับผม ดูเครื่องได้ครับผม ทุกส่วนยังสวยนะครับคันนี้ ดูได้เลยครับผม ก็คือ สภาพนี่ 80% ครับผม 80% ได้ครับคันนี้ก็คือไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สำหรับราคานี้ทางเราเปลี่ยนหลังคาให้นะครับราคานี้ก็คือจะเปลี่ยน หลังคาให้ครับผมลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงครับ ดูนะครับผม รถรุ่นนี้ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นประกอบนอกครับคันนี้ทนแน่นอนครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาครับคันนี้ ราคา 185,000 บาท พร้อมบริการจัดส่งฟรีฮะ300 กิโลแรกนะครับผม ดูนะครับผม ยังสวยๆนะครับ ไม่เคยแกะครับผม ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับก็คือเพลาหน้าแน่นๆครับผม เพลาหน้าแน่นๆ ไม่มีรั่วซึมสักจุดครับคันนี้ก็คือ รถไม่มีรั่วซึมรถใช้งานน้อยมากครับผมก็คือเจ้าของดูแลดีมากครับ ก็ขอฝากแฟนๆทาง YouTube หรือว่า Facebook นะครับผมกดติดตามกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามได้เลยครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอนครับทางเราคัดรถเกรด A มาให้คุณลูกค้าเกษตรกรได้ใช้กันแบบคุ้มค่านะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังหารถประกอบนอก L3408 รุ่นนี้คันนี้ การันตีได้เลยนะฮะ ไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ ทุกชิ้นส่วนทุกองค์ประกอบสมบูรณ์แบบทุกอย่างครับผมก็คือแน่นๆนิ่มๆนะครับ ราคานี้ไม่ผิดหวังครับผม สนใจก็มาดู รถได้นะครับที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม หรือว่าจะโทรมาสอบถามได้ก่อนนะครับที่เบอร์ 0982281808 ครับผม แล้วก็จะมีอีกเบอร์ครับ 0926521824 อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ระบบไฟระบบอะไรก็คือพร้อมหมดนะครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องนะครับผมทดสอบเสียงเครื่องให้ได้ชมกัน ใช้งานได้ที่ 2,471 ชั่วโมงนะครับ นี่ครับผม ติดง่ายติดนิ่มครับผมไม่ต้องเผาหัวนะครับรุ่นนี้ คุณภาพครับจอครับผม ระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ หางไม่มีกระตุกไม่มีตกนะครับก็คือ ระบบไฮดรอลิกดีมากครับผม อย่าวิ่งเงียบครับไม่มีหอนนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับแน่นๆนิ่มๆครับผม สภาพ 80% ครับผม หางไม่มีกระตุกไม่มีเด้านะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วครับผมระบบไฮดรอลิกด้านหน้าขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ ก็ขอฝาก กดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ